เต้ยลาแล้วนะคะหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฉลองศาลาเต้ยลาแล้วค่ะม่วนหลายจ้าม่วนหลายเบิ้งอรชรนั่นแหละจ้า อรชรสวยป่ะจ้า โฟกัสไปเลย อรชรสวยมากค่ะมาเด้อแม่แม่ๆเขามาเบิ้งอรชรน้ำกันเด้อจ้า เขามาเบิ้งอรชรน้ำกันเด้อเข้ามาแล้วซอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ต๊อกน้ำด้วยนะจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไลฟ์สดอรชรให้ดูจนจบเลยค่ะ ถ้ากดไลค์กดแชร์หลายๆเดี๋ยวสิไลค์ให้เบิ้งจนเต้ยลาจบนะจ้าแต่ว่าถ้าบอกกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวสิวางไลค์เด้อแม่แม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อรชรเป็นตาหากว่าจ้าแม่แม่จ๋าอรชรน่ารักไหมคะ ไปแล้วอรชรคนสวยมาก
เอาสวดสวดได้มาได้ครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจพี่น้องหลายๆเด้อนะครับขอบคุณแพง
สวยมาก สวยมากหลายสวยหลายสวยหลาย
ที่พี่น้องมาจาก หลายหม่องหลายบอนมาให้กำลังใจเขามารับเสียงที่หกนกพงศกรมือดีในเสียได้
อี สวยสวยสวยงามมาก
โอกาส วันไทยวันเกิดของหัวหน้านกพองนะครับไปเฮ็ดบุญถวายหอระฆังน้ำกันนะครับพี่น้องมาเอาบุญร่วมกันกับหมอลำเสียงที่หกนกพงศกรในมือดีนะครับขอบคุณหลายๆและพี่น้องเด้อนะครับเอานะครับหัวหน้า บอกกับพี่กับน้องบอนะครับ
เป็นในหัวหน้ารู้สึกไปว่าการการเป็นการเป็นแต่งตัวเป็นผู้หญิงเป็นอย่างมันมันยากบ่หมอลำผู้หญิง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะแม่เด้อเดี๋ยวสิพาไลค์ให้เบิ้ง
เขาว่าเห็นอย่างอะไรเลย
ที่ มันใจมันมาทางนี้
ใส่เขาเรียกว่ารู้สึกว่า
เป็นยังไงรู้สึกว่าเป็นของ
เป็นว่าจะถอด
เป็นไม่
โอ้ยขอโทษหลายๆ
ครับขอบพระคุณมากมากๆนะครับผมขอบพระคุณมากๆพี่น้องครับล่ำเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ พวกเราถือว่าวันนี้เป็นวันซ้อม
ค่ะ
ยังไม่ซ้อมใหญ่เพราะว่าต้องไปตัดท่อนออกอีกหลายแห่งนะครับเพื่อให้ลำเลียงไม่กระชับเหมือนกับ
โอ้ยจะเลือกจะเลือกอันไหนดีเนาะระหว่างลูกชายกับลูกสาวนี่แม่จะเลือกอันไหนดีเนาะคือตัดสินใจมาได้เห็นเนาะ
เรื่องสาวน้ำตานะครับถ้ามือนี้มาล่ำบานจากของแล้วพี่น้องเนาะให้โอกาสเด้อนะครับที่ขอล่ำคือมาอ่านน้ำก็จะ
ตัดสินใจมาได้เลยแม่แม่จ้าว่าจะเลือกอันไหนดีเพราะว่า
อย่าอย่าหายอย่าต่อยมันจำบ่ได้นะครับผม
ลูกชายก็หล่อมากลูกสาวก็สวยมากจะเลือกอันไหนดีเนาะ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 
กลับขอบพระคุณหลายๆลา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 
เลย
แม่แม่ตัดสินใจซอยแน่แม่แม่เอ้ยพิมพ์คอมเมนต์มาตัดสินใจซอยแน่
ครับขอบพระคุณมากๆเลยครับ
อันนั้นคู่
เมยารับว่าได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยีนะครับผมเพราะท่านจบนะครับเหลืออีกสามฉากเพราะว่ามือนี้
ทีพีนะคะ คู่ทีพ คู่จิ้น หวานแหววของพวกเราจะมาลัยเต็มคออีกแล้วนะ
นะครับ
อันนี้ตีอรชรนี่ตี
การ แสดงว่าห้องมันยืดในสักหน่อยนะครับผมโอ้ยสอหอที่เมืองกับทักแบบเมื่อจบเป็นอย่างเปล่า
นะ แม่แม่พิมพ์คอมเมนต์มาตัดสินใจซอยนะแม่จะเอาจะเอาลูกชายหรือเอาลูกสาวพวกเขา จะเอาลูกชายหรือเอาลูกสาว เพราะว่าลูกชายก็หล่อมาก
เกิดมาสวยไม่เป็นที่สี่แล้ว
<laughs> ลูกสาวก็สวยมาก
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณบ้านทักทุกๆบ้านเลยนะครับแม่ทุกคนพร้อม
จะรอเขาเขาจะไม่ถอดชุดเขาว่า
เอาหน่วยวัสดิระเบียบวัฒนศิลป์บอกกับพี่น้องนะ
อ่ะเพราะว่ามันแต่งยากนะกว่าจะได้แต่ง ถ้าเผื่อแฟนเขาอยากถ่ายก็อยากจะสมนาคุณอะไรอุ้ย
หวยเมย์จะมาล่ากับไข่ยุพอง
น้องน้องแดนนี่สวยมาก
ปวดออกนั่นเลยเป็นแม่ยิ่งในปากห้านี่ก็ได้
ชุดสีฟ้านั่น อุ้ยทรงผมก็สวยลูกชายน่าจะทำทรงนั้น
เตยล่าครับ
สวยมาก แบบหญิงบทเที่ยงเลย เออไม่เป็นไร
เตยลาก็เถอะครับ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ถ่ายไปโหลดของเรา
ของพ่อพิวัตรอยู่ต่อถึงวันที่ยี่สิบแปดไหมคะ
อ่า สวยมากดูพระเอกไกลมาดิพระเอกไกลก็เซ็กซี่แท้
ให้ลาเลยนะคะ
อ่า
ขอบคุณแม่แม่เอฟ
อ่า
ซี จากกทมทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ
ว่าได้งามเหมือนตอนมีผัว
อ่า
ไม่อยากเออ
ยี่
ขอบคุณแม่ลิซ่าจาก ยู เอสเอนะครับ
สวดแจ้งเลยค่ะแม่แม่สวยมุดลูดกินแซ่บอาสันแม่เฟืองฟ้าเอาลูกซ้ายจ้าเอาสันโอเค
แต่ว่าสร้างสร้างไม่งานแต่สร้างให้ดี ปัดมาพูดเหลือสร้างตัวเดียว
เอาลูกซ้ายก็ได้เนาะแม่เนาะลูกซ้ายจังรอเนาะความรอมันหายากมันป่ะแม่ แต่ว่าความสวยนี่หาง่ายเนาะ
พระเอกหนุ่มคุณกรวัดบุญเชยครับ
ความรอหายากนะเดี๋ยวแม่ต้องขอแพนให้แม่แม่เบิ้ง
ขอบคุณพี่ฮักจากยู
บรรยากาศ
เอส เอ ด้วยนะครับ
คนมาหลายหลายจ้ะ
ขอบคุณแม่รักใจขอบคุณน้องแม่แต่พี่น้องจากสปปลาวพร้อมนะครับ โอ้ยนอนนอนนอนเป็นนอน
เต็มเลยจ้ะ
มันนอนกินนอนปลอดภัยถึงมันนอนกินนอนปลอดภัยกันเมื่อใจว่าไหนได้ลองตะกลมแค่พี่น้องรู้ว่าต้องถือไปน้องมาในมือโอ้โหว่ามือไงทั้งไอ้ไปเราต้องจะเบาทั้งไอ้ไปเราต้องจะเบาแต่ก็ยอมจะเดินเข้าอะไรมา
นางเอกมาแล้วจ้านี่น้องแพรวนางเอกสวยคน
แค่มือเศร้าจัดแบบอื่นมาพี่นี่ไอ้กูมา
นางเอกคนสวย แล้วก็จะมีนางเอกคนสวยอีกคนนึงก็คืออรชรจ้ะ
ชาวบ้าน แค่แต่ตอนนี้นี่คือคนก็มีมือ มาบ้านอีกแล้ว หมดทางหมดติดทุกอย่างได้เปิดหน้าต่างต้องรู้แสงไฟ ตอนรับผู้คนลา อยากเป็นแรงไป กับตาเธอ ที่กลีบชุบที่มาน้องใจ
ไปมุมนั้น
จะเป็นแรงไหมจะพิมพ์เขาในตา ให้มันบอกกันสองคนเลยนะเมื่อพิจารณาพี่ก็กลัวบาปกรรม ไว้พอสังกะทึ่งห้วยหน้าตังไว้พอสังกะทึ่งห้วยหน้าตังขอให้เป็นแม่หางห้วยทางตีพิจโนห้วยจะเจ้ารักเสียเขาเขามาคุณของเราอาจเป็นไปได้คุณทำให้ไอ้ย้อยยัยสมเงาคุณทำให้ไอ้ย้อยยัยสมเงาขอให้พรให้เจ้า แรงเศร้าให้ดาผัว ตัดหัวยังตัดไม่ขาดเป็นโลกประหลาดอยู่ในหัวใจ เมื่อเธออยากผัวมาวันไหน จะยกตัวพี่ให้กอบกองสังเวย
สวัสดีค่ะ แม่สมยศฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะจ้าแม่
เธอ แต่งานนี้จากมันเป็นของหักและมีกันทุกงาน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ได้ตั้งแต่ละเมื่อละเมอนอนฟัง
อันนี้พระเอกไก่ค่ะพระเอกไก่
อีกสองสามวันให้เจ้าฟ้าผัว
อันนี้ เอ่อ
มา
นางเอกนางเอกนก <laughs> อันนี้นางเอกนก
ป่ามานั่งวันในกระซังป่ามานั่งเอินในกระซังสิเพศหลักไม่ยอหลังสิเพราะว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมว่าแต่เจ้ายังคิดถึงไหมป่าบอกมาวันไหนพี่จะติคอยรอ พี่สิคอยเอ้ยอีนางน้องอีนางน้องเอ้ย
แม่พัดค่ะ
ส่งความสุขกันต่อกันนะครับ
มามาแม่มา มาเบิงมาเบิงจ้า
ส่งมอบความสุขกับนางเอกสาวดาวเจอฟ้าแพรวธิดา
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ตอกน้ำได้นะจ้า
พอใจ มันปรารถนา ลูกก็รู้ ว่าเขานั้นมีภรรยา แต่ใจเรานั้นไม่เคยจะลืมสักที หรือว่าชาตินี้เกิดมาเป็นแค่สำรอง ได้แต่เฝ้ามองเฝ้ามองตั้งแต่หัวเขา โอ้นอนสวรรค์เสียใจเสียใจของเรา แอบฟักหัวเขา นอนร้องไห้ทุกวัน
น้องคงนอนหลับค่ะแม่ น้องคงนอนหลับ
พวกเขานั้นมาเล่าใจเอาดี พวกเขานั้นมาเล่าใจเอาดี เกิดมาดอนได้ชาตินี้ไปหาดีอยู่ใส ไอ้จังไงเรามาพบมาเจอ
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะสวัสดีแม่แม่ทุกคนค่ะ
พอพอเราค่อยเจอกับน้อง
ซอยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า
มันผิดหวังและผิดเที่ยวตามซาบ่หวังได้อายละขอได้แค่
น้องอาอายคงนอนหลับเพราะว่าน้องรับดึกจ้าเมื่อคืนนี่ตีสามกลัวเกือบตีสี่ที่น้องรับฉากสุดท้ายจ้า
มาชาตินี้ รู้ดีว่าเป็นเวรเป็นกรรม ผิดศีลธรรมแต่จะทำไงได้ ก็รับไปแล้วไม่ว่า เป็นผัวใคร อยากบอกในใจ ว่าน้องหักอาย ขอบคุณแม่เล็กตาด้วยนะคะ สองเฮานี่กะหูกันเนาะพี่ สองเฮานี่กะหูกันเนาะพี่ ไอ้กะมีเมียเจ้าสอนปอนน้องกะมีผั นั้นอยู่สอบแต่เฮานั้นห่างกัน โอเคนะเฮากันเด้อโอเคนะเฮากันเด้อบัดยามความเผลอใครบ้างเบาบัดยามความเผลอใครบ้างเบา
พอพอละพอแล้วเดี๋ยวนี้ไหลสดพอแล้วนะ
บอได้บอก
อาสารต่อความสุขครับผม พระเอกโอ๊ตเฉลิมชัย นางเอกแพรธิดาครับเอาอรชรมาลองเกียรติ
ก็มาลอง
บางหอ
ขอบคุณแม่พิต้า ยูเอสเอ
ลูกซ้ายเขามาเป็นแต่ยูจ้ามันแน่นชุดมันแน่นมันอืดอัดจ้าลูกซ้ายหันใจบ่อิ่ม
เสียงของเซิงดังมาวอนวอน
ลูกซ้ายหันใจบ่อิ่มแล้ว
คืน นี้ต้องคงลั่นก่อนฉลองที่นอนเจ้าผู้นอน
ยอมยอมแต่งงานก็เพราะต้องการแทนคุณแม่พอ ผู้ชายที่มารวมหอ เขาบอกมีทางได้ ใจ
จังใดจังใดกับเลวายเป็นคนผิดหวัง
น้องไม่ได้ขึ้นจ้าน้องคงตื่นน้องคงตื่นไม่ทันจ้า
เอาผิดได้เดินร่วมทางบอกก็สั่งเป็นครั้งสุดท้าย
ให้เต็มที่จะได้เต็งละเด้อพี่ชายเวลาเหลืออีกบ่หลายที่จากไอไปร่วมในพิธี
ถือว่าลาก่อนที่เขาบ่ได้เก็บดอกไม้ก็เดียวความเสน่หายังหักกัน
น้องน้องอายไม่ได้มาเตยลานะคะน้องนอนค่ะ
ไปคนกา
มันหากจำเป็นแล้วบ่มีแนวเสียงอยู่ น้อง ผู้หักบ่ได้สอนได้นอนข้างบ่แม่นชายน้อ ชายน้อง
หากทำไมพอผ่อนน้องงานกินดอกคนสีตาโอ้ยน้องสิ้นสดแล้วน้องลาบ่ค้าข้างระหว่างเขา
บ่มีแฟนพวกเขาน้องสิบังผู้ใดต่างแด
ลูกซ้ายเขาเบาหวานจ้าลูกซ้ายเขาเบาหวานเลยแข็งมาก <laughs> ไม่หวานเลยค่ะแข็งมากๆเลยค่ะ
น้อง เหลือแต่ห้อยความหลังระวังละได้ นา ยนะ
ตุ้มเปิ้ตุ้มเปิงเสียงกองเซิงดังใกล้เข้ามา ไอ้ขอเอาหยดน้ำตาผูกแขนลาเป็นคำอะไร
ขอให้โชคดีให้อ้ายมีคนมาซ้ำใจ คอยกอดครั้งที่สุดท้ายจนหอดเมื่อตายไม่มีวันลืม เจออรชรเปิดเดียวลืมงามตาละบอ
เฮ้ยบ่ลืมดอกบ่ลืมจักเทื่อนี่ล่ะ
ย่อมแพ้เราอยู่เรางามเลย
ตุ้มฟ้าตุ้มเปิงเสียงกองเซิงดังใกล้เข้ามา ไอ้ขอเอาหยดน้ำตาผูกแขนลาเป็นคำอะไร
ขอให้โชคดีให้มีคนมาสนใจ คอยกอดครั้งที่สุดท้ายจนหอบเธอตายไม่มีวัน
เจะเป็นเพิ่นบ่หวานเนาะผู้สาวก็ได้ อันสร้างเป็นผู้สาวก็เลยบ่หวานจ้ะแม่เป็นกระโดกกระเดกมาเลย
คอยกอดครั้งที่สุดท้ายจนหอบเธอตาย
ผู้น่ะเบิ่งทายางพะนะ
ไม่มีวัน
โอ้ยขอโทษจ้ะแม่
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งทายางพะนะ ย่างก็บ่คือจ้ะ
ส่งมอบความสุขต่อครับพระเอกนางเอกคู่ขวัญ
ย่างก็บ่คือ
น้องฟิล์มธัญพร ทอฟฟี่เอกนัย
เอากันพูดได้ปะเนี่ย
น้องจะคอยพี่นะ อย่าลืมนะสัญญาใครให้ แหวนที่พี่ให้ไว้ จะเป็นหัวใจรักเรา
แต่เพื่อรักที่ต้องจาก ความ ที่หวังใจด้วยความเหงา
ใจพี่นะ ส่งใจรักไปตั้งแต่เก่า แทนเงาบอกใจเหงามีคนจอง ได้ บอกใจว่า
ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขา
นิ้วนางก็แหวนแทนเขามีเจ้า
อย่าทอดแหวนที่นะน้องหากมีใครจ้องสวมแทน
ไม่ดราม่านะคะลูกชายทำงานจบแล้วนะคะ
ไว้ในแหวนกัน เก็บเงินพอแหวนเพชร จะรีบกลับมาหา แฟน
อย่ากังวลเรื่องนั้น อย่า สัมผัสก็แพ้
บ่หวานเลยแต่แข็งมากเลยค่ะ
แม่ ยังมีแฟนเดียวแค่เข้าประตู
คุณอ่ะเบิ้งท่าเบิ้งท่าขึ้นกระไดพะเนี่ยคุณอ่ะ
วิวา ขอบคุณ
อันนี้คู่ฮิตอีกคู่หนึ่งค่ะคู่ฮิตคู่ฮิต คู่ฮิต
ขอบคุณ
อู้สะออนแห้งจ้ะสะออนลูกๆเสียงวิหกจ้าเต็มเวทีเลยสะออนลูกๆค่ะ
จะบอกใจไม่ว่า
ให้น้องชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขาก่อน
นิ้วนางก็แหวนแทนเขาก็มีเจ้าของ
อย่าทอดแหวนพี่นะน้องหากมี ใครจ้องสวมแขน นิ้วนางข้างซ้ายจ้องไว้ในแหวนสแตนเลย์ สวมคอยแหวนเพชร
แม่ไปเรียกน้องสาวมาแล้วเรามาหันหน้าหันหน้าออกข้างนอกถ่ายรูปกับเวทีลูกๆไปเรียกน้องสาวแล้วก็
จะรีบกลับมาหา แฟน
ยัง
พวกเรามา
สำคัญกว่าแหวน ใจเรายังมือมีแฟนเกี่ยวแขนเข้าประตู วิวาห์
ขอบคุณแม่ๆจากสปปลาวเด้อเดินทางปลอดภัยเลยแม่เด้อ นะครับ ส่งมอบครับสุดต่อครับสองนางเอกสาวน้องนุ่นนี่น้องใบเตย
ของฉันเป็นคนสีเป็นแหล
ด้วยความยินดีค่ะแม่
หน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดีหุ่นบางร่างเที่ยวรองทอง ใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็เมียราศีสิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้าน เขาชงเล่นในหัวเต้นตะหัวคำเขาชงเล่นในหัวเต้นตะหัวคำถึงเขาทำบนนี้เดี๋ยวนี้พันไกลจนว่าได้เวลาลวงที่สามถึงเมื่อยามที่มานอนเขาก็จอนมา ฉันตกยงรุ่งเช้าจนตีห้า ถ้าจะหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันน่าจะมารับตอนกลางคืนแต่วันขึ้นของปังโลกหกโมงตรงหรือรถเก่งของไม่มีทางออก นอนข้างนอกจะหลับปักไม่ไหว ฉันที่แหลกไม่อยู่แหลกตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องสาวน้ำพองคนสาจนลงห้องสาวน้ำพองคนสาน้ำตาไหลอาบหน้าของหน้าผู้เบาเรื่อยใครที่ช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมา ลงนั่นเลยไป ให้ผมผสมกันมาหัวมาน้ำแฟนผู้โกเขาโตถึงสำแมวเห็นหงแล้วน้ำหองอยู่ทางใดเอาวันที่งานใหม่ ได้กลมใจ น้องเมื่อบานเอ
ให้แม่ราศีถ่ายให้ก็ได้ให้แม่ราศีถ่ายให้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ให้แม่ราศีเป็นวิดีโอ ถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายมา
ขอบคุณนะครับสวยจากต้นหอมต้น
น้ำตาหล่นบนขอบเตียงพี่เพียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิมแบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เธอไม่นานก็เริ่มบอกลาให้เห็น ว่า เพียงได้กับได้โอ้หัวใจสองเป็นผู้หญิงโหดลอง บนที่ดอน ยิ่งซักยิ่งซึมเป็นห้อง ถ้าขอดอกใจมันทำเรื่อยๆสุดบอกร้องไห้ในห้อง เพลงอาเจ เปิดเทปประกอบใจหามันไหลอยู่ในไฟ น้ำตาไหลน้องเต็มถ้วยก็ห้องบ่สวยเท่านั้นหันเหือเกิดมาจนบ่มีมองเสือขึ้นสันผู้ดีกับคนที่มองมนมนผมจงความรักจงเล่าให้จอยไปแต่แล้วสังคนตัวเสียงคนไว้อย่าเสียงใจหุ่นหุ่นมี เจอคนเด่นคนดีคงลืม จะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมความใจตามไปแล้วลอยฝากความหวังรักจังก็จะคอยจะอย่าไปให้น้อง เอาไว้ เอาไว้ บอกว่าผู้ชายแต่เจ้าใจมันเป็นไม้รักแต่อายขอเราความจริงมีใจเดียวก็เคยคือหลอกตั้งแต่นั้นมันคือตัวพี่นักขอเราพี่ไปแค่ ทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในมองลูกมือแต่มองและที่น้องแก้มานอนอกหักดังปี เมื่อเป็นปี พอเลิกเจ้า
ขออนุญาตโฟกัสอรชรคนเดียวเนาะเพราะว่าโดนโดนเพิ่นยังแต่งเทื่อนึงนะแม่จ้า
เจอคนเด่นคนดีของลืมถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อยรวมฝากใจตามที่ไปนางรอยฝากความหวังรักนางก็จะคอยจะอย่าปล่อยให้น้องคอยลงตรอง ทิมส่งนางคนเอาไว้ทิมส่งนางคนเอาไว้รักไว้นางก็บอกเอาผู้ชายแต่เจ้าใจมันแก่นหมายรักได้ขอเราความจริงจริงใจเดียวบังเลยคือน้องตั้งแต่นั้นมันคือก็พี่นะขอเราพี่อยู่ไม่แค่สาวคนน้องกลมแสนเศร้าอดทนมาด้วยสัตว์เสือน้ำตาไหลในบ้านทุกมือเต็มห้องเลยที่นอนแก้มก็นอนอกหักทั้งปี ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า
แม่แม่เดี๋ยวแม่ต้องจะพาเข้าหลั โอ้ยน่ารักมาก เดี๋ยวแม่ต้องจะพาไปหลังเวทีนะแม่ พาไปหลังเวที นี่คือเบื้องหลังจ้า <laughs> แม่ต้องพาแม่แม่มาบุกหลังเวทีนะบัดนี้ เพราะว่าลูกๆสิลงหานแล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ้งอรชรถ่ายภาพผู้อรชรให้เบิ้ง นี่คือเบื้องหลังจ้า <laughs> คอนไว้เพิ่นเฮ็ดงานเป็นระบบดีๆจ้าเต้ยลาก็เต้ยไปบันด้านหลังเพิ่นก็สิคอยพังมั่งเวทีออกแป๊บเดียวก็แล้วจ้ะ ทำงานเสร็จภายในไม่กี่ชั่วโมง อันนี้คือรถบ้านของลูกชายจ้ะ นี่คือรถบ้าน เปิดประตูไว้รออรชรจ้ะเดี๋ยวอรชรก็สิลงมานี่ล่ะ พาแม่แม่มาชมหลังหลังหานก่อนเนาะเพราะว่าจังใดลูกๆก็ลงมานี่อยู่แล้ว ดูแถวแถวรถบ้านลูกก็ได้แม่โอเคกลางให้เรา แล้วสอบแล้วล่ะ แล้วสอบน้ำเขา เดี๋ยวยังไงลูกชายเราก็ลงมา ไม่เราเราพยายามยืนอยู่โซนนี้เพราะว่าโซนนี้เขาจะได้ไม่ทำงาน โซนอื่นเขาทำงานเขาเห็นงานเร็วๆเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จ การฝากไปก่อน เออก็เซลฟี่กันไปแม่แม่เซลฟี่รอลูกๆไป ต้องไปเฝ้าลงแล้วก็เฝ้าลง เดี๋ยวแม่กับไปคอยลงคอยลงเอา อันนี้โซนนักดนตรีด้วยจ้ะแม่แม่ พาแม่แม่เบื้องเบื้องหลังเนาะนี่เบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหลังการทำงาน อันนี้รถรถแต่งตัวน้องแพรวธิดาเด้อจ้านี่รถแต่งตัวน้องแพรวธิดา คันนี้ล่ะจ้ะเวลาน้องแพรวแต่งตัวน้องแพรวก็จะแต่งอยู่ในรถคันนี้ล่ะ ก็จะติดแอร์อย่างดี อันนี้ก็คือรถลำโพงจ้ะรถลำโพงเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะเป็นไฮโดรลิกลำโพงแบบไฮโดรลิกแบบว่าต้อง แบบว่าได้ว่าได้ใส่แรงคนมาสั่นถกดปุ่มเดียว กดปุ่มเดียวลำโพงก็สิจวดขึ้นไปเลย มวนบ่แม่แม่มวนบ่ได้ยินแต่เสียงดนตรีกับมวนในน้องบ่ต้องเห็นหน้าดอกเพราะว่าลูกๆเพิ่นสิลงมานี่ล่ะ <laughs> จักน้อยเพิ่นก็สิลงมานี่ล่ะ อยู่น้ำกันซะก่อนเนาะแม่แม่เนาะหลายคนอยู่ได้จ้าที่เข้ามาเดี๋ยวพาเบิ่งนี่บรรยากาศแม่แม่ อันนี้แม่เดือนเชียงรายจะมาจากเชียงรายเลย <laughs> มารอดูจ้ะ แฟนคลับของลูกนกจ้าชมรมคนรักนกพงศกร มาก็หลายเลยจ้ะประมาณนี้ละนะน้องไซมอนลงมาแล้วเดี๋ยวดูน้องไซมอน ว้าวสุดหล่อเลยครับสวัสดีครับแม่ไลฟ์สดครับ มันมานมานเฮงเฮงเฮง เฮงเฮงรวยรวยอ่าเผื่อแม่ริต้าเข้ามาดูแม่ริต้าดูไลฟ์สดแม่อยู่นะดูพวงมาลัยลูกชายแม่ริต้านะคะ สองพวงเลยค่ะวันนี้สองพวงเลยมีแต่พวงใหญ่ๆขอบคุณแม่ลิต้าแทนน้องไซมอนด้วยนะคะน้องไซมอนฝากขอบคุณผ่านก็ได้ใช่แม่ลิต้าดูไลฟ์สดแม่อยู่
สวย
อ่าดีมากน่ารักมากอรชรมาแล้วจ้าอรชรของพวกเรามาแล้วจ้า แม่ถาม <coughs> แม่ถามในไลฟ์สดแม่ถามในไลฟ์สดเสียงแตกขนาดเลยแม่บอกว่าระหว่างลูกสาวกับลูกชายมักแบบใดว่าจันผู้มักลูกสาวก็มีผู้มักลูกชายก็มีเสียงแตกเลย อ่าเข้าคิวค่ะใครจะถ่ายก่อน ถ่ายเพราะว่านานๆหนูได้แต่งทีแม่ขออนุญาตนะคะ มาน้องสา มาเป็นตากล้องเร็ว ถ่ายถ่ายให้แม่แม่ทีละคนทีละคนแล้วแม่ตอกจะไปเข้าทีหลังตั้งเวียนครับแม่ไลฟ์สดอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ
หนูก็ทำมันมันไม่เหมือนของหนูเนาะ
เออ เอามาถือไลฟ์สดทางงานเอาเธอถือไลฟ์สดเอามันจะเร็วกว่า นะคะเดี๋ยวนะลูกรอแป๊บนึง แม่แม่เกะกะทางไม่มาก โอเคอันหนึ่งสอง น่ารักมากครับสวัสดีค่ะแม่พาน่ารักมากค่ะใครจะเข้าต่อเข้าเร็วลูกชายเราจะรีบถอดเพราะว่ามันร้อนนะรีบเข้ารีบเข้าไม่งั้นไม่ต้องเข้าก่อนนะเอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอช็อตนั้นหน่อยขอช็อตเมื่อกี้หน่อยครับ ขอหน่อยสิครับโอเค โอเคอ้าวแม่แม่เข้าไปเร็ว แม่หน่อยแม่หน่อยยังไม่เสร็จเมื่อกี้โฟกัสน้องไอ้
เป็น
โอนอยู่เดี๋ยวรอนะแป๊บนึง
เป็นยิ่งมาโดยตลอด
อันหนึ่งสองสามน่ารักมากโอเคไปแม่นางเข้าไปเร็วตามคิวตามคิวเอาแม่เดือนก่อนก็ได้
เป็นตัวเอกมาโดยตลอด เป็นตัวเอกมาโดยตลอดเป็นยิ่งมาโดยตลอด
เอา เอาตามคิวตามคิว โอเค น่ารักมากครับไปแม่เดือนเข้าไป